คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงนะครับตัวช่องของพี่โน้ตอุดมนั่นเองนะครับตัว Thai Stand Up Comedy ครับคลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์ข้อมูลนะครับว่าช่องของพี่โน้ตอุดมเนี่ยเขาสามารถที่จะเติบโตนะครับมาถึงจุดนี้เนี่ยต้องทำอะไรยังไงมาบ้างนะครับผมคลิปนี้นะครับสำหรับคนที่กำลังเริ่มทำตัวยูทูบเบอร์นะครับเหมาะมากๆนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังอยากจะเป็นยูทูบเบอร์สไตล์ Entertainment ครับ ข้อมูลชุดแรกนะครับผมข้อ1นะครับเป็นการจัดลำดับนะครับจาก Social Blade นั่นเองนะครับเป็นช่องทางของตัว Tool ที่ยูทูบเบอร์ใช้กันทั่วโลกนะครับผมยอด Subscriber Rank นะครับผมของช่อง Thai Stand Up Comedy นะครับผมอยู่ในลำดับที่ 10,267 นะครับผมของประเทศไทยต้องบอกก่อนว่าในประเทศไทยเนี่ยมีช่อง YouTube นะครับมีเป็นแสนเป็นล้านนะครับผมตรงนี้เนี่ยกว่าจะได้ถึงระดับที่เป็นหมื่นหมื่นต้นๆเนี่ยยากมากๆนะครับผมใครที่คิดกำลังจะเข้ามาทำตรงนี้นะครับผมต้องใช้ระยะเวลาและความทุ่มเทแน่นอนครับอันดับที่2นะครับในส่วนของตัว Entertainment นะครับผมแรงของช่องนี้นะครับแรงของช่อง Thai Stand Up Comedy นะครับอยู่ในลำดับที่ 2,929 ครับตรงนี้เนี่ยใครที่คิดกำลังจะทำในส่วนของตัว Entertainment นะครับผมหมวดหมู่นี้เนี่ยมีแกลบให้เล่นสูงมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความบันเทิงเพลงนะครับความสนุกสนานต่างๆเนี่ยเป็นแกลบที่ใหญ่มากๆของประเทศไทยครับใครที่ยึดหัวหาดของตัวหมวดหมู่นี้ได้เนี่ยสามารถสร้างรายได้มหาศาลเลยครับผมต่อมานะครับผมก็คือจำนวนของตัวยอดคลิปนะครับข้อแรกนะครับต้องเข้าใจก่อนว่าตัวคลิปวิดีโอนะครับผมไม่ว่าคลิปของคุณนะครับจะมีมากนะครับหรือคลิปของคุณจะมีน้อยนะครับคุณเข้าถึงคนดูได้มากหรือเปล่านะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไปสังเกตดูของช่อง Thai Stand Up Comedy นะครับผมจะรู้ว่ากว่าจะได้แต่ละคลิปนะครับผมพี่โน้ตอุดมเนี่ยเป็นคนพยายาม create ออกมาซึ่งตรงนี้เนี่ยช่อง Thai Stand Up Comedy นะครับผมมีจำนวนคลิปทั้งหมด104 คลิปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าจำนวนคลิปนะผมจะมากจะน้อยเนี่ยอีกหนึ่งอย่างที่มีความสำคัญนะครับก็คือคุณภาพนะครับผมและการเข้าถึงคนดูนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราควรจะไปตั้งคำถามนะครับว่าใครคือเป้าหมายของเราครับยิ่งเรานะครับเข้าถึงคนดูมากขึ้นเท่าไหร่นะครับตัวช่องของเรานะครับก็มีโอกาสที่จะเติบโตมากขึ้นเท่านั้นนะครับ โอเคถัดมานะครับผมในส่วนของตัวยอดผู้ชมทั้งหมดนะครับผมในส่วนของตัวยอดวิวนะครับตัวช่อง Thai Stand Up Comedy นะครับทำไปได้530 ล้านวิวนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นยอดวิวที่เก็บมาตั้งแต่ปี 2015 นะครับผมบอกก่อนว่าในเวลานี้นะครับที่เรากำลังอัดกันอยู่ตอนนี้เนี่ยคือวันที่ 27 มกราคม 2021 นะครับผมถัดมานะครับในส่วนที่3นะครับก็คือยอด Subscriber ทั้งหมดของช่องนะครับตรงนี้อยู่ที่ 1,940,000 คนนะครับกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ผมบอกเลยว่าไม่ใช่ง่ายๆแน่นอนครับสำหรับตัวยอดคนดูระดับนี้นะครับช่องนี้นะครับเปิดในวันที่ 12 มกราคม 2015 นะครับ ถ้าเทียบเวลาในการทำแล้วเนี่ยมีเวลาประมาณ 5 ปีนะครับเพื่อจะมาถึงจุดนี้นะครับ ตรงนี้ให้เราสังเกตอะไรนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันคือช่วงเวลาในการที่เราจะพิสูจน์นะครับว่าเราเนี่ยจะมีเวลาในการที่จะ create สร้างวิดีโอที่มีคุณภาพนะครับ เข้าสู่ YouTube นานขนาดไหนนะครับผมมากขนาดไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางช่อง Thai Stand Up Comedy เนี่ยพิสูจน์แล้วนะครับว่าระยะเวลา 5 ปีนะครับลงคลิปวิดีโอไป 104 คลิปเนี่ยสามารถสร้าง Subscriber นะครับไป 1,940,000 คนได้เนี่ยนั่นหมายความว่าวิดีโอทุกตัวนะครับมีคุณค่าทั้งหมดนะครับผมมีจุดมุ่งหมายมีเป้าหมายทั้งหมดนะครับผมอยากจะให้มองดูภาพรวมนะครับว่ากว่าจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยแม้จะเป็นช่อง Entertainment ก็ตามนะครับสายคุณภาพเนี่ยเราควรจะดูตัวนี้ช่องนี้เป็นตัวอย่างนะครับผมโอเคถัดมานะผมก็คือความน่าสนใจนะครับมันอยู่ตรงนี้นะครับก็คือตัว Average นั่นเองนะครับผมอยากรู้ไหมครับว่าตัว Average ช่องนี้เนี่ยมีอยู่เท่าไหร่นะครับผม Daily Average นะครับผมยอด Subscriber ต่อวันนะครับอยู่ที่ 1,330 ครับ 1 วันเนี่ยมีคนกดซับประมาณ 1,300 กว่าคนนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราจินตนาการไม่ออกเนี่ยผมจะคิดภาพเป็นรวมๆให้ดูนะครับก็คือต่อเดือนนะครับผมตกยอดต่อเดือนเนี่ยมียอด sub นะครับอยู่ที่ 40,000 sub ต่อเดือนนะครับผมเป็นไงครับถึงตรงนี้ถ้าเกิดใครที่กำลังจะทำ YouTube มองเห็นภาพที่มียอด sub 40,000 กว่า sub ต่อเดือนเนี่ยโดยอัตราเติบโตเนี่ยเป็นอัตราเติบโตที่น่าสนใจครับเพราะว่าเป็นอัตราเติบโตที่มีความเสถียรนะครับแล้วก็ขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมโอเคถึงตรงนี้นะครับเรามองเห็นอะไรนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมาต่อยอดของการทำ brand value ด้วยนะครับผมตรงนี้เนี่ยมาไปสร้างคุณค่าให้กับอย่างอื่นได้อีกนะครับผมสร้างรายรับได้จากอย่างอื่นอีกมหาศาลเลยนะครับเพราะเราเข้าถึงคนดูเนี่ยมหาศาลอยู่แล้วนะครับต่อเดือนของตัวคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับในส่วนของตัวยอดวิวทั้งหมดนะครับผมยอดวิวต่อเดือนนะครับอยู่ที่ 18.9 ล้านวิวนั่นเองนะครับ ใครที่กำลังจะทำตัวยูทูบเบอร์สาย Entertainment นะครับผมถ้าเกิดอยากได้ยอดวิวประมาณนี้ต่อเดือนให้ลองกลับไปดูนะครับว่าพี่โน้ตอุดมช่องตัว Thai Stand Up Comedy เนี่ยทำอะไรไว้อะไรยังไงบ้างนะครับเพื่อที่จะมาลองปรับใช้ดูนะครับสำหรับช่องของคุณเองนะครับผมก็อยากจะถามไปหาผู้ชมนะครับว่าคุณนะครับมีปัญหาอะไรอยู่นะครับในการทำช่อง YouTube นะครับผมให้เรามาคุยกันนะครับเพื่อที่จะหาข้อมูลได้มาแก้ปัญหาให้กันนะครับผมเพื่อที่จะสร้างยอด Subscriber ไปด้วยกันนะครับโอเคคลิปนี้นะครับจบลงแล้วนะครับถ้าเกิดดูแล้วรู้สึกสงสัยนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะตอบคอมเมนต์สำหรับคลิปต่อไปนั่นเองนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ